ใช่ ต้นทุนชีวิตคนเราไม่เท่ากัน เจ้าสัวเจริญเนี่ยจบป .สี่ โตมาจากครอบครัวขายหอยทอด เจ้าสัวธนินตอนเป็นวัยรุ่นเป็นลูกจ้างเป็นแคชเชียร์ แคชเชียร์เก็บตังค์แบบที่เราเห็นในโลตัสอ่ะ คุณวิกรมกรมดิษฐ์ขายถั่วคั่วอยู่ท่าม่วงเมืองกาญ คุณตันอิชิตันจบม .สาม ทำงานเป็นกรรมกรแบกหามค่าแรงวันละเจ็ดบาท มันไม่เท่ากันไม่เท่ากันเลยเขาต่ำกว่าเราเยอะ มันไม่เกี่ยว กูในต้นทุนเท่าพี่ทักษิณเลยจบสัมภาษณ์เหมือนกันเนี่ยทำไมทำไมเขารวยกว่ากูได้อะฮะกูโง่เหรอกูไม่ได้โง่กูไม่มีโอกาสเหรอกูมีมีเยอะด้วยแล้วทำไมอะแล้วทำไมกูไม่รวยแบบเขาอะก็กูกระจอกเองไง คนมันจะไม่สู้อ่ะมันตัดสินใจตั้งแต่ต้นอยู่แล้วมันจะไม่สู้ไอ้คำว่าต้นทุนไม่เท่ากันมันเป็นข้ออ้างข้ออ้างให้ความกระจอกของมึงข้ออ้างให้ความไม่สู้ของมึงนั่นแหละมึงอย่ามาอ้างเลยว่าต้นทุนน้อยกว่าไอ้พวกต้นทุนมากกว่า ถ้ามันไม่เอาต่อถ้ามันไม่สู้ต่อไม่เรียนรู้มากขึ้นไปอีกอ่ะมันก็ชิบหายได้เหมือนกันต้นทุนของมึงก็คือใจมึงนี่แหละอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยโดนดูถูกเท่าไหร่โดนสบประมาทเท่าไหร่ทำไมทำไมกลายเป็นศิลปินระดับประเทศได้ทำไมทุกสาขาอาชีพมันมีคนประสบความสำเร็จทั้งนั้นแม้แต่ขอทานยังมีขอทานเงินล้านทำบุญให้วัดไร่ขิงปีละล้านสองล้านคนเราถ้าคิดว่าตัวเองมีคุณค่าสามารถประสบความสำเร็จได้มึงคิดถูกแล้วถ้าคิดว่าเราเป็นคนไม่เอาไหนไม่สามารถประสบความสำเร็จได้มึงก็คิดถูกอีกแหละมันอยู่ที่ความคิดของมึงมันอยู่ที่ภาพที่มึงมองเห็นตัวมึงเองมันอยู่ที่ความรักความศรัทธาแล้วก็ความเคารพตัวเองของมึงทั้งนั้นจิตเตนะนิยติโลโกโลกของมึงหมุนไปตามความคิดของมึงคิดว่าตัวเองจะล้มเหลวจะจนมึงล้มเหลวแน่มึงจนแน่คิดว่าตัวเองจะรวยได้สำเร็จได้มึงรวยแน่มึงสำเร็จแน่ไอ้ปัจจัยภายนอกอุปสรรคยังไงก็มีมันไม่ได้มีเพื่อขวางมึงมันมีเพื่อมาเสริมสร้างให้ตำนานชีวิตของมึงมันยิ่งใหญ่ขึ้นถ้าความสำเร็จมึงไม่มีอุปสรรคนะมึงแค่นั้นนะแต่ถ้าความสำเร็จมีอุปสรรคความสำเร็จมึงแม่งโคตรยิ่งใหญ่วาสนาแปลว่าต่อเนื่องบารมีแปลว่ากำลังใจกำลังใจเต็มๆของมึงเนี่ยมันเป็นเรื่องของมึงล้วนๆเลยไม่เกี่ยวกับใครเลยมึงจะบอกว่ามึงไม่มีวาสนาไม่ได้ถ้ามึงยังไม่สร้างบารมีก็เริ่มจากทานไงทานบารมีให้คนก่อนให้ประโยชน์กับผู้คนก่อนช่วยคนก่อนช่วยเขาแก้ปัญหาจำนวนเงินของมึงเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับจำนวนแล้วก็ขนาดของปัญหาที่มึงแก้ให้ผู้คนกฎของโลกมันมีแค่นั้นพอสร้างทานบารมีแล้วมึงก็สร้างศีลบารมีมึงก็ทำนิสัยดีๆไม่เบียดเบียนใครเนกขัมมะบารมีทำใจดีๆพิจารณาตามความเป็นจริงให้เห็นทุกข์ของโลกให้เห็นทุกข์ของผู้คนมึงทำธุรกิจมึงต้องเข้าใจทุกข์ของคนถ้ามึงเข้าใจทุกข์ของมึงไม่ได้มึงก็เข้าใจทุกข์ของคนอื่นเขาไม่ได้ถ้ามึงมองไม่เห็นทุกข์ของตัวเองมึงก็ไม่เห็นทุกข์คนอื่นเขามึงจะไปช่วยอะไรเขาได้ปัญญาบารมีมึงก็ศึกษาในสิ่งที่มึงทำให้มันรู้แจ้งแทงตลอดวิริยะบารมีเพียรพยายามไม่สำเร็จไม่เลิกไม่ล้มเลิกง่ายๆคนไม่มีล้มเหลวหรอกแม่งส่วนใหญ่ล้มเลิกขันติบารมีอดทนเวลามึงทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีคนมาเบียดเบียนมึงทั้งกายวาจาใจมันมีอยู่แล้วความอดทนจะทำให้มึงกลายเป็นยอดคนสัจจะบารมีพูดให้จำทำให้จริงจริงใจไม่หลอกลวงเขาอธิษฐานบารมีตั้งมั่นในเป้าหมายของมึงไม่โลเลอธิษฐานไม่ได้แปลว่าขอมันแปลว่าตั้งมั่นเมตตาบารมีมึงมองทุกคนรอบๆตัวมึงด้วยความรักความเอื้อเฟื้ออยากให้เขาพ้นทุกข์อยากให้เขามีความสุขอุเบกขาบารมีถ้ามึงช่วยใครไม่ได้จริงๆมึงก็ต้องปล่อยวางมึงเอาความสามารถของมึงไปช่วยคนอื่นต่อนี่วาสนาบารมีมันเกิดตรงนี้เลิกพูดเรื่องต้นทุนชีวิตต้นทุนหาเหวอะไรไปได้เลยมันไม่มี